แรกครูหนึ่งก่อนที่จะเป็นอิสระจากทุกสิ่งนะคะครูหนึ่งรู้สึกว่าครูหนึ่งต้องพิสูจน์ตัวเองครูหนึ่งต้องรีบสำเร็จเพื่อชนะผัวชนะแม่ชนะเพื่อนชนะคนนั้นคนนี้ที่ดูถูกฉันฉันต้องการการยอมรับใครบ้างที่เป็นอยู่ต้องพิสูจน์ตัวเองฉันจะต้องทำให้เขาเห็นว่าฉันทำได้อันนี้เรียกพิสูจน์ตัวเองนะใครก็ได้ที่ดูถูกคุณอยู่ฉันจะต้องทำให้เห็นทำไปแล้วไม่มีใครมาชมคุณรู้สึกแย่พอได้รับคำชมคุณรู้สึกดีวันไหนที่คุณไม่ได้รับสิ่งนั้นคุณก็จะรู้สึกว่าคุณดีไม่พอคุณต้องการเป็นที่รักใครพูดอะไรเนี่ยคุณเอาคำพูดเหล่านี้มาใส่หัวใจคุณหมดเลยคุณรับมาหมดเลยอะแล้วคุณก็ต้องการพิสูจน์ถ้าฉันทำได้คนเหล่านี้ก็จะได้กลับมาชมฉันถ้าคุณมีใดๆที่ครูหนึ่งพูดมาอยู่ตอนนี้นะคะคุณไม่เป็นอิสระเลยคุณไม่เป็นอิสระในหัวใจของคุณเลยคุณเชื่อไหมครูหนึ่งก็เคยเป็นเพราะครูหนึ่งไม่มีใครรู้จักเลยสรุปคือมาขายออนไลน์แล้วก็ไลฟ์สดทุกวันเนี่ยต้องการได้รับการยอมรับหรือว่าต้องการเปลี่ยนชีวิตตัวเอง